เอาแค่ชิ้นเดียวพอเพียงคนละชิ้นเอาชิ้นเดียวพอ ไปวัด วัดต่างๆแถวๆนี้
ขนมให้อีกลูก
มีวัดพระธาตุ พระบาทพระพุทธบาทควายเงินวัด ศรีอะไร ตอนนี้มาเที่ยววัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะ น้อง Prim คะทำไมนั่งไม่เรียบร้อยเลยล่ะลูกนั่งพับเพียบด้วยค่ะ กลับดีๆค่ะ จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ด้วยนะคะที่นี่แล้วที่นี่เนี่ยจะมีจุดเด่นคือตรงสวนด้านนอกจะมีกระต่ายเพียบเลยกระต่ายเยอะมาก
ลูก ไหวไหมคะ
ป้าตีหนึ่ง
หนักใช่ไหมลูก
แบ่งกันแบ่งกันเดี๋ยวทีละคนให้น้องพี่ช่วยตีเสร็จก่อนลูก
ช่วยกันช่วยกันลูกไม่จะแย่งกันนะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ช่วยอยู่ถ้าทางเหมือนแย่งกันดูผิด
ช่วยกัน
ช่วยกันตีของอ่ะ
ผัดกันเอาโดนหน้าน้องลูก
ระวังนะลูกมันดังมาเนี่ย ช่วยกันตีช่วยกันตี
อยากเอาอาหารให้กระต่าย อยากเอาอาหารให้กระต่าย เดี๋ยวมาดิ
ไหนก้มดูดิก้มดูกระต่ายกันสิ
หนูอยากรู้ว่าตาสีอะไร โอ้
พี่ เบาๆกระต่ายกลัวหมดไหมคะ
ทำไม
กระต่ายกลัวเสียงดัง
ไปดูสีดำสิ
เราไปล่าเลย ปาเต้
ไปขึ้นไปข้างบนไป
ถ้าปาร์ตี้เสียงดังคือแม่ให้กระต่ายมันกัดเลยนะ
อ๋อนี่ไงเขามีอาหารกระต่าย ตอนนี้กำลังจะไปดูกระต่ายกัน
ปาร์ตี้เสียงเบาๆหน่อย ติ๊บไม่เตะเดินยกขาครับ
ระวังลูกระวัง
นี่ นายกันที่ไหนอะคะ
อาทิตย์ให้อีกทีแล้ว
นาลินเดิน
เดินเดิน
ตัวจริงค่ะนี่
น้องที่มาให้ใกล้
ชีวิตเก่า1 2 3 4
ๆมันอื้ออยู่ลูก โดนเตะนะเห็น
หนูไม่มีอาหารเลยนะเรามีสองถุงค่ะรวมหมด ก็ตายที่ไหน
อยากจับเหรอชอบเหรอ
นู่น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  นู่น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 ตัวสีดำใช่
เบาๆช้าๆ
ให้แค่นี้แม่ก็ให้แค่นี้เพราะเดี๋ยวมัน กินให้สนุกไปเลยมันจะกระต่าย
โอ้ยเท่หมดเลยเหรอ
น้ำไป น้ำไม่ใส่ไปโยนในน้ำสิลูก
ตัวที่นอนอยู่บน ตัวที่นอนอยู่บนเราจับได้ ดูนะคะ
อันนี้เทมันเลยเทมันหมดเลย มือคะ หมดแล้วลูกพอแล้วลูก
พอแล้วไปไปล้างมือ
มันเล่นกัน
ทำไมค่ะ อิน
น่ารักเนาะ
อยากดูไก่เหรอ